สวัสดีครับจังหวัดศรีธรรมราชตุใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวกัก56ครับ ผมมีสินค้าเยอะครับนี่ตัวทดลองได้ตัวราคา 5,000 ครับ ขายตัวราคา 5,000 ครับ มาได้ครับมาดูได้ครับ 5,000 ทุกตัวครับตัวเล็กแฟนพระ กล่องก็ 5,000 นะครับ กล่องสูงต่ำก็ 5,000 กล่องสูงอย่างเดียวก็ 5,000 แต่ผมจะเสนอคือกล่องบันทึกเสียง 7,000 ครับ 6,000 ลดให้ 6,000 แล้วกัน กล่องบันทึกเสียงบันทึกเสียงได้นะครับ อันนี้คือค่าตัวใหม่ครับมันนี่คือตัวกัก56นี่ครับตัวกัก56วิธีเปิดเครื่องอันนี้ เปิดตัวนี้ ขึ้นได้เลยแล้วก็แขวนผ้าเอาไว้แขวนคอแขวนในเสื้อ ในกระเป๋าได้วันนี้แขวน คือกัก56อย่างเดียวครับพอสั่นมากัก56เลยครับดูครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ เอาสัก3ตานะเอาสัก5ตานะ ดูนะครับยังไม่ได้ขยันนะเนี่ย นี่นะ ยังไม่สั่นนะครับ สั่นนะครับ กัก56ครับ มี5 2 เมตรนะครับ เนี่ยมีของมีเยอะนะครับเนี่ย ของมีเยอะเนี่ยของมีเยอะ ดูหนึ่งทีนะครับ ไม่สั่นนะครับ อ้าวสั่นแล้วครับกัก56ครับ นี่ทั้ง5ทั้ง6พะโล้เลยนะครับ อีกตานะครับ ไม่สั่นนะครับ อ้าวสั่นแล้วครับกัก56ครับ อันนี้หลุดนะครับ มันจะมีอาจารย์สัก5ทีนะครับ สั่นนะครับกัก56ครับ เดียว กัก56ครับ นี่ครับมีทั้ง6ทั้ง5นะครับ อันนี้ก็กัก56อีกครับ นี่ครับมี6 2 เมตรนะครับ อีตาเลยครับ อ้าวกักมีมากัก56อีกนี่ครับมี5 2 เมตรครับเอาแค่นี้นะครับ ของราคา 6,000 บาทครับตัวนี้ฮะ ราคา 6,000 ครับแต่พวกกล่องนี่ขายเหลือราคา 5,000 ครับ แต่ตัวใหม่นี่ขาย 6,000 นะครับ สนใจก็ติดต่อมาแล้วครับ